สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับมุจลินท์ กินเจ วันนี้จะพาลุยสวนค่ะ วันนี้จะพามาดูสวน ในเนื้อที่ 16 ไร่นะคะ โดยแบ่งปลูกลิ้นจี่นะคะ 6 ไร่ ประมาณ100 กว่าต้นนะคะ มาค่ะจะโอ้ตายล่วง ไปดูลิ้นจี่จะออกช่วงสงกรานต์หลังสงกรานต์นี้นะคะ นี่นะคะ ลิ้นจี่เริ่มสุกแล้วนะคะ ตอนนี้ยังรสไม่หวานเต็มที่นะคะ อีกหน่อยก็ได้กินแล้วค่ะ ตามมานะคะ ในเนื้อที่ 16 ไร่แบ่งปลูกลิ้นจี่ 6 ไร่นี้นะคะ ลิ้นจี่ทุกต้นรสชาติ อร่อยหวานนะคะซ่า แล้ว พันนะคะนพ.1ค่ะ ของจังหวัดนครพนมเลยนะคะ นี่นะคะ ออกเยอะมากเลย สนใจนะคะ ทักมาหรือว่าใครอยากจะมาชมสวน เชิญเลยค่ะ ทักเข้ามาเลยนะคะใครอยากมาชมอยากจะมารีวิว อยากจะมาถ่ายรูปเล่นๆสนุกสนาน มุจลินท์ยินดีต้อนรับค่ะ เพราะว่าในนี้นะคะ มีสวนหน่อไม้นะคะ มี น้อยหน่าเงาะด้วยนะคะกำลังออกค่ะตอนนี้นะคะ แต่ที่จะได้กินกันก็คือมีแกงหน่อไม้กับลิ้นจี่นี่แหละค่ะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ มีเยอะแยะนะคะ ไม่ใช่มีแต่ลิ้นจี่นะคะ กล้วยน้ำว้าหวีใหญ่ๆ เรามีเถียงนารองรับสำหรับคนที่จะมา กินลม ชมวิวนะคะ ค่ะส่วนฝั่งทางนี้นะคะก็จะมีมะไฟลำไยนะคะ กระท้อนนะคะกระท้อนนะคะและที่แน่ๆนี่ค่ะดูนะคะ กล้วยนะคะกล้วยที่ไม่กล้วยนะคะราคาไม่ได้ก็กล้วยนะคะทุกวันนี้กล้วยหวีเท่าไหร่คะ30นะคะเนี่ยค่ะหวีนี้เป็นเงินเท่าไหร่คะดูนะคะ อ้วนเหมือนคนไหมคะ กล้วยนะคะนี่สวนกล้วยเยอะแยะเลยไม่ได้แต่ขายแต่กล้วยนะคะใบเราก็ขายค่ะ นี่แหละค่ะ หวีแต่ละหวีแต่ละเครือนะคะ กล้วยของเราสั่งจองได้นะคะสำหรับคนที่อยากจะทำ กล้วยฉาบนะคะ ทุกวันนี้ธุรกิจชุมชนนะคะกล้วยฉาบ กล้วย อะไรหลายๆอย่างเป็นผลิตภัณฑ์นะคะนี่ค่ะแต่ละหวีแต่ละเครือนะคะ ถ้าเราขายปลีกนะคะขาย25 บาท30 บาทนะคะอันนี้นะคะ บาทนี้มากล้วยชุกคาเครือเจ้ามาเนี่ยได้มาสวนเบิ่ง ฮะ เบิ่ง ดีแต่พายุมาเมื่อว่าเมื่อก่อนนี่เฮ็ดจังได๋เอาบาดนี่ โอ้ยเครือใหญ่ก็เอาง่ายเนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนลงก่อน เบิ่งดูค่ะมากล้วยนี่ อ้วนปานแม่ค่ะ โอ้ย นกกินค่ะ นกกินนกกินนกกิน ลูกค้าเครือ กล้วยเยอะแยะแล้วค่ะถ่ายไปเลยค่ะนู่นค่ะ ส่วนทางนี้นะคะ ตะไคร้ใบมะกรูด ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ มะม่วงมันน้ำมะม่วงมะม่วงได้บาทนี้เล่ามาได้ มะม่วง น้ำดอกไม้มันนะคะดูพริกนะคะ พริกของเรา เศรษฐกิจชุมชน เราใช้ ปรัชญาของนายหลวงของเรานะคะรัชกาลที่9นะคะ ดู หมากนี่นะคะหมากนี่ อันนี้เขาเอื้อนว่า ขนุนนะคะขนุน หนุนเต็มที่เลยค่ะ เอาไปซุปเอาไปทำแกงก็ได้นะคะส่วนมากที่เขาหมักหมี่หนัง หมักหมี่หนัง ใครอยากจะมาเที่ยวนะคะ อยากจะมาชมสวนนะคะ เรามีห้องน้ำมีที่พักนั่งกินข้าว มีเรือนรับรองให้กินอาจจะรกหน่อยนะคะ ไม่ค่อยได้มากันเท่าไหร่ ก็จะมีลูกๆหลานๆมาอยู่ช่วยดูแล เพราะว่ากลัวคน มากินนะคะ ก็จะมีมะขามดูนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ลำไยมะเขือ มะละกอทุกสิ่งทุกอย่าง กินได้หมดในนี้นะคะ มะละกอของเรานะคะ ดูแต่ละต้นนะคะอ้นต้นเอ็นเต้นอยู่ ว่าแล้วก็เอาเมื่อ ต่ำจักหน่วยเนาะเนาะคือสิกินบ่หมดดอก เอาจักหน่วย นี่นะคะ เขาเอื้อนพันแขก ดำ ตำแล้วกรอบ เดี๋ยวจะไปเก็บผักชะอมนะคะ ผักชะเขียวอยู่เลย เอาปีกล้วยก่อน เอาไปมก โอ้เบิ่งบะหุงเนาะ บะหุงเฮาพะลึกละ ปีกล้วยก็เยอะนะคะใครอยากกินปีกล้วยนะคะใครจะหมกห่อฟรีนะคะ อยากกินสั่งมาหรือว่าอยากกินก็บอกมานะคะ สำหรับมุจลินนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะก็ขอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ดูคลิปใหม่ๆของมุจลินตลอดไปนะคะสวัสดีค่ะ